สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 581 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ไปได้พระมา 3 องค์นะครับ ไปได้พระมา 3 องค์นะครับพี่ๆจ๋ากับราคาที่วันนี้เอามาแบ่งปันนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่1นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่กรุเจดีย์เล็กนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นบางขุนพรหมกรุเจดีย์เล็กนะครับพี่ๆนะ องค์ที่2นะครับเป็นพระกิ่งพุทโธน้อยของแม่ชีบุญเรือนนะครับ องค์ที่3นี่ก็จะเป็นพระวัดพลับนะครับ เป็นพิมพ์ตุ๊กเป็นพิมพ์อะไรสมาธินะครับ เป็นพิมพ์สมาธิเล็กนะ เห็นไหมเนื้อนี่โอ้โหขาวอย่างกับพระสมเด็จนะพี่นะเห็นไหมครับก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN เว้นวรรค987 TTN เว้นวรรค987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะองค์ที่ 1 เลยนะครับ องค์ที่1นะครับเป็นพระผงนะครับ เป็นพระผงเขาเรียกพระผงอะไรเขาเรียกพระผงแม่ชีบุญเรือนนะครับ พระกลิ่งพระผงพระกิ่งพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะ อันนี้ผมไม่รู้ปีสร้างนะพี่ แต่รู้ว่าแบบนี้เป็นพระแม่เป็นพระกิ่งพุทโธน้อย แม่ชีบุญเรือนแน่นอนนะครับ เห็นไหมดูครับ ดูเนื้อดิพี่ ดูเนื้อนะ คล้ายๆแบบเนื้อแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ โอ้โหเห็นไหมเนื้อนี่แบบหนึกนุ่มเลยนะพี่นะ เห็นไหมยันคมชัดลึกนะครับเนื้อหนึกนุ่มยันคมชัดลึกนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าปีการสร้างนะพี่นะ ผมไม่มีข้อมูลแต่พระเนื้อหา แต่พระเป็นเนื้อหาต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อหาที่ดูดีดูใช่นะครับเห็นไหมเป็นพระเนื้อหาที่แบบว่าไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเห็นไหมดูเนื้อเลยครับนี่ แต่ผมไม่รู้ปีสร้างนะ ผมไม่รู้ปีสร้างนะครับพี่ๆเห็นไหมองค์นี้นะครับ องค์ที่1นะครับ องค์ที่1ผมเอา4,000 บาทแล้วกันพี่ 4,000 บาทนะ 4,000 บาทองค์นี้นะ 4,000 บาทองค์ที่2นะครับ องค์ที่สองเป็นพระวัดพลับนะพี่เป็นพระวัดพลับหลายท่านหลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นพระอะไรนะครับ เป็นพระวัดพลับนะครับพี่ๆนะ เป็นพระวัดพลับองค์นี้นะครับ เป็นพระวัดพลับพิมพ์สมาธิเล็กนะครับพี่ๆนะนี่องค์ขนาดนี้นะครับองค์นี้บอกราคาก่อนเลยนะครับองค์นี้บอกราคาก่อนเลย พระแบบนี้หายากนะพี่นะ ผมเอา 7,500 บาทนะ 7,500 บาทหายากครับ นี่วัดพลับเห็นไหมดูเนื้อด้วยครับนี่เนื้อเป็นแตกแบบเป็นก้อนๆอย่างกับวัดระฆังนะพี่นะเห็นไหมตรงเนี้ยแขนเนี่ยจะโค้งนะครับ ฝั่งเนี้ยแขนจะเป็นมุมโค้งเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะเห็นไหมฝั่งเนี้ยเขาจะมีมุมเหลี่ยมเห็นไหมมีมุมหักเหลี่ยมเห็นไหมเห็นไหมนี่จะมีมุมหักเหลี่ยมเห็นไหมฝั่งนี้จะหักเหลี่ยมหน่อยๆนะครับ ฝั่งนี้จะโค้งเลยเห็นไหมแล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้สูง ตรงนี้ต่ำเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ต่ำตรงนี้สูงเห็นไหมด้านข้างนะครับนี่ ด้านข้างนะครับองค์นี้ผมเอา 7,500 บาทนะพี่นะ 7,500 บาทนะครับ ดูด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับ นี่พระเขากดมีบล็อกข้างหน้าแบบนี้นะพี่นะมีบล็อกข้างหน้าแบบนี้โอ้โทษโทษโทษนะครับพี่พระเขากดนะครับ พระเขากดมีบล็อกด้านหน้าแบบนี้เขากดลงไปเขาก็กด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 นะใช้มือบีบบีบบีบนะครับพี่ๆนะเห็นไหมองค์นี้เนี่ยผมเอา 7,500 บาทนะพี่นะ 7,500 บาทนะครับนี่ดูนะครับ พระวัดพลับนะครับ พี่เห็นไหมดูเนื้อหาเลยครับโอ้โหเก่าแบบ ไม่รู้จะเก่ายังไงแล้วนะพี่นะเก่าแบบไม่รู้จะเก่ายังไงนะครับ ยังกับเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เห็นไหมยังกับเนื้อวัดสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ เห็นไหมดูเนื้อหา โอ้โหพี่จ๋าราคานี้นะ ผมบอกเลยนะครับ ต้องรีบจัดแล้วครับ ราคานี้นะ ต้องรีบจัดแล้วครับ 7,500 บาทนะครับ พี่ 7,500 บาทนะครับเป็นพระวัดพลับนะพี่นะพิมพ์สมาธิเล็กนะ เป็นพระวัดพลับนะครับ เป็นพระวัดพลับโอ้โหองค์นี้ คุ้มสวยคุ้มราคานะครับ สวยสมราคานะครับ 7,500 บาทนะครับ มาดูองค์สุดท้ายท้ายสุดนะพี่นะ มาดูองค์สุดท้ายท้ายสุดต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ฐานแสบเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับพี่นะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ กรุเจดีเล็กกรุเจดีเล็กดูยังไงนะครับแยกง่ายๆพี่อันนี้เป็นดูเป็นฐานคู่แล้วใช่ไหมนี่ ดูใบหูเลยครับนี่ ใบหูสองข้างชนไหลเลยเห็นไหมใบหูสองข้างชนไหลแล้วนะครับเขาจะมีขอบยกๆนะครับ พี่เห็นไหมนี่คือขอบปิ้นของแม่พิมพ์นะครับ นี่คือขอบแม่พิมพ์นะครับ เห็นไหมขอบเส้นบังคับพิมพ์เลยครับนี่เขาจะยกๆเป็นแท่งๆเห็นไหมองค์นี้นะเป็นพระเนื้อโซนออก เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกเนื้อออกครีมๆ นวลๆ นะครับ เนื้อออกครีมๆ นวลๆ เหลืองๆ นิดๆ นะครับ พี่เห็นไหม นี่องค์จริงสีนี้เลยนะ องค์จริงสีนี้นะ องค์จริงสีนี้ องค์จริงสีนี้ เห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับ องค์นี้นะ ไอ้คราบๆ ดำๆ เนี่ย คือรักนะพี่นะ คือรักนะครับ อันนี้เขาลงรักน้ำเกลี้ยงนะ เขาลงรักน้ำเกลี้ยง ดูนะครับ ดูความเก่าพี่จ๋า องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะพี่ๆ 8,500 บาทนะครับ โอ้โห ราคาแบบนี้กับพระแบบนี้พี่โคตรหายากนะ ผมบอกเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ดูคราบต่างๆ นะครับ เห็นไหมครับ ราคา 8,500 บาทนะ องค์นี้นะครับพี่ๆ 8,500 บาท โอ้โห ไม่แพงพี่จ๋า กับราคาแบบนี้ กุเจดีย์เล็กนะครับ เห็นไหม นี่เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่ฐานวน ฐานแซมตรงนี้ แล้วก็ฐานตรงนี้ก็วนนะครับ เห็นไหม นี่ครับ นี่วงแขนนะครับ เห็นไหม เส้นซุ้ม ใบหู รวมถึงใบหน้าเกศนะครับ รวมถึงเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้นะครับ เขาจะยกๆ เห็นไหมครับ แล้วเรามาดูความเก่า โอ้โห บางขุนพรหมเนื้อเขาจะออกแกบปูนนะพี่นะ มวลสารเขาจะไม่ได้มีแบบเหมือนวัดระฆังนะครับพี่ๆ เห็นไหม นี่ครับ อันนี้ลงรักน้ำเกลี้ยงนะ ลงรักน้ำเกลี้ยง เขาลงรักน้ำเกลี้ยงนะพี่นะ มาให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะออกมันๆ หน่อยนะครับ ผมจับนะพี่เนี่ย ผมจับ โอ้โห องค์นี้ จับแล้วส่อง จับแล้วส่องอยู่นั่นแหละพี่นะ จนตัดสินใจว่าเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC ดีกว่า องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะพี่นะ 8,500 บาทนะครับ เห็นไหม ดูผิวพรรณนะครับพี่ ดูผิวพรรณ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม ลงกล้องให้ดูแล้วนะครับ นี่เนื้อจริงองค์นี้นะ เนื้อจริงแบบนี้เลยพี่ เนื้อจริงแบบนี้เลยนะ เห็นไหม ดูเนื้อหานะครับ นี่ ดูเนื้อหา โอ้โห ราคาแบบนี้ต้องรีบแล้วครับ 8,500 บาทนะพี่นะ 8,500 บาทนะครับ นี่เห็นไหม นี่คราบน้ำตาลไม่ไหม้นะ คราบกรุนะ เห็นไหมแบบเนี้ย นี่ อันนี้เป็นรักยางมา เป็นรักไอ เขาเรียกรักน้ำเกลี้ยงนะพี่นะ รักน้ำเกลี้ยงนะครับ นี่ดูด้านข้างเห็นไหมครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่ องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับพี่ 8,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากพี่ๆ ท่านใดนะครับ ชื่นชอบก็โทรมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ผมทรพระเครื่องต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ